สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ ยินดีกับท่านที่ถูกหวยนะครับ เข้าตัวเน้นเลยนะครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่งลงให้สองชุด งวดนี้ลงให้แค่สองชุด ชนกันที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ ยินดีกับท่านที่โชคดีนะครับสำหรับแอดก็เล่นแต่ลอตเตอรี่เน้นๆสี่หนึ่งมันออกหนึ่งสี่นะครับ ก็ได้มานิดหน่อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในงวดหน้า เร็วๆนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ